สบายดี มื้อนี้ บ่าว คอนสิพาพี่น้องไปหาเลาะยามกับดักหนูเนาะ ใส่ไว้แต่มื้อซืนนั่นเด้ กับดักหนู มื้อนี้ ยามเป็นตอนเช้าเช้าที่สองแล้วพี่น้อง มื้อนี้เป็นเช้าที่สองยามเป็นมื้อที่สองยามเมื่อวานนี้บ่ถูกเนาะ บ่ถูกบ่ถูกจักโตเมื่อวาน แต่มื้อนี้สิไปยามอีกรอบใหม่ เป็นมื้อที่สอง ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิถูกหรือบ่ถูกเนาะ ไปลุ้นนำกันไปลุ้นกันมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันใหม่ไปลองเบิ่งมื้อที่สองมันสิถูกหรือสิบ่ถูกเนาะไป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  พยายามกันเลยเดี๋ยวสิเสียเวลา ไปเช้านี้เป็นเช้าที่สอง ไปหาเลาะเบิ่งอันกระแลบใส่ไว้แต่มื้อซืนนั่นแหละ ใส่ไว้ได้สามมื้อแล้วพี่น้องเช้าวานนี้ไปยามก็บ่ถูก บัดนี้นะเป็นมื้อที่สามตอนเช้า ไปหาเลาะยามใหม่ มันสิถูกหรือสิบ่ถูกเนาะ ไปลุ้นนำกันอีกเป็นเช้าที่สอง เป็นเทื่อที่สองยามกระแลบ ไปลุ้นเบิ่งว่ามันสิถูกบ่ <laughs> ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเยี่ยมเบิ่งใหม่ หือ บ่ถูกคือเก่าพี่น้องเอ้ย นะยังกระดออยู่คือเก่าอยู่ เนี่ย รูปแบบนี้ฮะ บ่ได้ ลางใกล้ๆกันนี่เด้เป็นจั่งใด เยี่ยมเบิ่งก่อน เฮ้ย ลางนี้ก็บ่ถูกใบไม้หล่นปก หุ้มเบิดเลย นะ บ่ถูกพี่น้องเอ้ยเนี่ย มีแต่ลางบ่ถูกเนาะไป ไปลุ้นใหม่ แกลบมีสิบหลาง ยังแปดหลาง ไปลุ้นไปลุ้น <laughs> ไปยามแกลบนำกันเนาะ ไป ยังเหลือแปดหลาง อยู่บ่อนนี้พี่น้อง อยู่บ่อนนี้ก็สองหลาง สองหลางบ่อนนี้ก็ เข้าไปลุ้นอีกมื้อที่สอง มันสิเป็นแนวใดนี่ฮะ ก้อยคอยเข้าไปแล้วมิดจะลี่รถพี่น้องอะ บ่ถูกดอกแนวนี้นะ นะ ว่าติหนูกระแตยังก็บ่มีเลยบ่ นี่นะ ก็ก็ก็น้ำ หนูกระแตก็บ่มีเลย โอ้ย นี่ตัวนี้ก็บ่ถูกอีกนี่ จะโลอยู่คือเก่า ห่างอยู่แบบใดก็แบบนั้น มันแนวใดวะ มันคือบ่มาหากินเลยวะ ฮะ โอ้ย รูปแบบนี้ฮะ ยังมีอยู่หกหลังบาดนี้ ไปลุ้นใหม่ ยังพอให้ได้ลุ้นอยู่ดอก ไป หลังนี้บาดนี้ หลังนี้ก็บ่ถูกพี่น้อง เอ๊ะมันคือบ่ถูกวะ เนาะ บ่ถูกโอ้ย แถวนี้เลยกระแตฮ้อง กระแตฮ้องจะแล่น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 มื้อนั้นน่ะ มันมาใส่ก็บ่ถูก หรือว่ามันบ่กินมันบ่ สงสัยมันบ่กินมันเนาะ มันหากินหมากบกเนาะ เว้ย บ่ได้เปลี่ยนเป็นมัน เอาหมากกระบกมาเสียบใส่ก่อน ต้องไปลุ้นใหม่อีกยังเหลือแต่ห้าบาท ยังเหลือห้าหลัง ลุ้นใหม่ลุ้นใหม่ ไปต่อไปต่อ คันมื้อนี้มื้ออื่น มื้อนี้ยังบ่ถูกเลย คันมื้อนี้ยังบ่ถูกเลยมื้ออื่นนี่มายามเลยหื้อพร้อมเลย บ่ใส่อีกแล้วแถวนี้นะ มันบ่ถูกแล้ว ฮะ บ่ถูกอีกแล้วตัวนี้ก็ โอ้ยมีแต่ตัวบ่ถูกน่ะ บ่ถูก บ่ถูกอีกแล้วพี่น้อง มันเป็นหยังวะ มันบ่มีหนูบ่ เออตั้งเบิดคักแท้ๆบ่ ไปไปเบิ่งต่อ ยังเหลือแต่สี่หลังเท่านั้นแหละบัดนี้ หลังนี้ก็อยู่ในนี้พี่น้อง อยู่ในเงาไม้อันนี้แหละ เข้าไปเบิ่งก่อน เข้าไปลุ้นอีกก่อน <laughs> เข้าทางใดเลย โอ้คือหกแท้ดอกนี่นะ โอ้ย หลงทางเข้าอีกดอกนี้ เนาะ คอยเข้าไปก็บ่ถืกคอยเบิ่งก็ยาก คอยเบิ่งเอา เบิ่ง บ่ถืกเนาะ คอยเบิ่งก็บ่ถืกเลยเนาะ นี่ขาวๆนี่นะพี่น้อง เนาะ บ่ถืกบ่ถืกบ่ถืก โอ้ย ไปออกว่านี่ ยังแต่ สามหลัง ยังสามหลัง บ่ถืกบัดนี้เลยมื้ออื่นฮื้อเด้ คานเที่ยวมายามเลย แบบนี้สิ หลังนี้บาดนี้ หลังที่แปด ว้าย มื้อนี้ก็บ่ถืกอีกพี่น้อง หลังที่แปด เนี่ย เนี่ยบ่ถืกคือเก่า เออ บ่ถืกบ่ถืก หลังที่แปดก็บ่ถืก เออ บ่ถืกหรือเฮ็ดในใดบาดนี้ มื้ออื่นฮื้อ โอ้ยหก ไป เฮ็ดในใดบาด ยาซั่น มื้ออื่นก็มาแล้วก็ ยามแล้วก็เลาะฮื้อเลย แถวนี้นะเป็นตามีอีหลี หนูเชื่อ ถ้าบ่ถืกนี่ก็ อันนี้ก็ทางมันเป็นบ่เป็นเนี่ย บ่ถืกหลังนี้ก็หลังที่เก้านี่ก็ เนาะ บ่ถืก อืมเบิดบาด เหลือหลังเดียว บ่ถืกซ้ำ ใส่หม้อกันโพด มันเป็นหยังเนาะ คือบ่ถืกวะ ไปเบิ่งหลังที่สิบบาดนี้ อื้อ ใส่สองมือ ยังบ่ถืกอยู่ เห็นแต่หญ้าเท่านั้นแหละบาดนี้ หลังที่แปดที่เก้าที่สิบ ยังบ่ถืก พอสิถืกให้แน่ก็บ่ได้ พอสิได้ปีนแน่ หลังนี้เพิ่นลั่น ลั่นเพิ่นบ่ถืกพี่น้อง น่ะ ลั่นอยู่บ่ถืกยะหนูน้อยนั่นแหละ น่ะ หนูน้อยแน่ๆมาแห่นกิน อืม จบกัน จบกันมื้อนี้ บ่ถืกซ้ำ ห่างไว้ก่อน ห่างไว้มื้ออื่นมาแหละจังฮื้อ ถ้าฮื้อพร้อมกัน ลั่นคือบ่ทัน ลั่นนี่ได้ น้อยแต่บ่หนู แล้วแหละ บ่ได้กินดอกสองมื้อเลย สองมื้อแล้วยังคือเก่าอยู่พี่น้อง เบิ่งนะพี่น้อง เบิ่งนะอุ่ม อุ่มทำได้ใส่น่ะ มีแต่เครือแบบคืออัน หนูสิอยู่นี่ มันหัก บ่มีหนูพี่น้อง มันน่าสิมีนะแบบนี้น่ะเนาะ บ่ถูกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มื้อที่สองก็ยังบ่ถูกอยู่ มื้ออื่นนี่ฮื้อแหละ บ่ไหวดอกแบบนี้คานเที่ยวมายามเลย คานเที่ยวเข้ายามได้แบบนี้เสือ มี มีแต่คือ ลอดเข้าไปลอดออกไปก็ โอ้ย จบเท่านี้พี่น้องคลิปนี้ก็ สุดท้ายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ขอขอบใจทุกคนที่ เข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบายไปละคลิปนี้ก็ได้ ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยขอบใจหลายๆที่เข้ามารับชม